ทุกท่านครับ6 โมงกว่าแล้วครับ6 โมงกว่าจุดนี้นะครับที่จะมารดน้ำวันนี้นะเป็นพริกมะเขือ มากเลย งามสุดๆงามสุดๆนะครับ ตั้งตัวได้แล้วตั้งตัวได้แล้ว ยาวไปเลยครับลงข้าวโพดใหม่นะครับยังไม่ขึ้นยังไม่เกิดน้องผึ้งก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับสนุกสนานกันเลย เดี๋ยวสักครู่มานะครับสักครู่มารดครับผมท้องฟ้ามาแล้วครับท้องฟ้าแดงมาแล้วน้ำนะครับ น้ำหมัก ที่จะเตรียมไปรดมะเขือข้าวโพดนะครับ เป็นน้ำที่ผสมน้ำสะอาดแล้วเนี่ยครับผสมกับน้ำหมักมูลไส้เดือนแล้วก็ น้ำใช้ขี้วัวนะครับถือว่าเป็นปุ๋ยทางน้ำอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าน้ำหมักมูลไส้เดือนนั้นก็จะป้องกันพวก แมลงบางชนิดนะโดยเฉพาะพวกเพี้ยแป้งเพี้ยอะไรเนี่ยรับประกันเลยนะครับ เมื่อเราปลูก มะเขือปลูกพริกปลูกอะไรที่เพี้ยแป้งมันชอบเนี่ยเราลดด้วยน้ำหมักมูลไส้เดือน อัตราส่วนผสมน้ำนะครับ1 ต่อ 20นะน้ำหมักมูลไส้เดือน1ส่วนน้ำธรรมดา20ส่วน จะทำให้พืชผักเราเจริญงอกงามแล้วก็ป้องกันพวกเพี้ยแป้งเพี้ยอะไรได้เลยนะครับผม แต่เพี้ยไฟนี้ยังไม่มั่นใจนะแต่เพี้ยแป้ง 100% ครับ โอเคครับสักครู่ไปรดครับจุดนี้ก็สู้กันมายาวๆตั้งแต่ตีสองครึ่งนะครับร่อนมูลไส้เดือนครับผม ร่อนมูลไส้เดือนกวาดลงไปกวาดลงไปนะครับผม เกือบจะเสร็จแล้วครับพี่น้องเกือบจะเสร็จแล้ว กองเป็นภูเขาโลกาเกือบจะเสร็จแล้วครับ ที่ร่อนแล้วก็บรรจุถุงเรียบร้อยนะครับถุงละ20 กิโล นะเพิ่มมาอีกแล้ว100 กว่าโลนะครับ เป้าหมายคือ1,000 กิโลก็ขาดอยู่ประมาณ70ประมาณ100 กิโลเนาะประมาณ100 กิโล นะ ครับผม นี่คือกากเดนเขานะครับนี่คือกากเดนเขา เต็มไปด้วยตัวไส้ดงไส้เดือนเพียบเลย อันนี้คือมูลนะครับผม มูลยังไม่ได้เก็บเดี๋ยวจะต้องเก็บมูลสักหน่อยเสร็จแล้วก็จะไปรดน้ำ พริกมะเขือข้าวโพดในพื้นที่ของ ท่านไพรัตน์ศรีพลังและคุณนายสวัยที่ให้นายบุญรักษ์ ทำฟรีๆนะครับพึ่งพาอาศัยกันครับผม 0818787089 นะครับต้องการพันไส้เดือน น้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับหรือว่ามูลไส้เดือนรวมทั้งดินปลูกด้วยต่อเลยนะครับ 089 ในจุดนี้คือจุด น้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ อันนี้พร้อมใช้แล้ว อันนี้จะทำใหม่เราจะทำใหม่ ขอบพระคุณครับผม ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เกษียณแล้วอย่าอยู่เฉยๆนะพี่น้อง เข้าวัดเข้าวาอย่างเดียวตายง่ายเด้อพวกเจ้าต้องมีลันล้าบ้างนะ ต้องมีความสุขนะใช้ชีวิตให้คุ้มค่า นะทำบุญทำกุศลนิดๆหน่อยๆอย่าไปทุ่มเทมากเห็นไหม พาก็ไปปีนเสาเห็นป่ะพี่น้องเถียงชาวบ้านเอาเป็นเอาตายโอ้ย ศาสนาไม่เสื่อมหรอกคนนี่แหละมันทำให้เสื่อมเนาะ ผมก็บวชมาครับมหาสามประโยคเนี่ยไหนบุญรักของมิ่ง พอธรรมดาเด้อรู้หมดแหละ <laughs> แต่บางอย่างก็รู้แต่บ่เฮ็ด <laughs> บ่ปฏิบัติตาม ขอบคุณครับแต่น้ำไม่เต็มแก้วนะครับรับฟังทุกอย่างเนาะ ไม่ได้รู้ทุกอย่างหรอกคนเราเกิดมาต้อง พึ่งพาอาศัยกันเนาะ ขอบคุณครับผม 0818787089 ครับ